สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoAround.com วันนี้อังคาร 25 มีนาคม Go Around แล้วก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในแง่มุมต่างๆ มาฝากกันนะครับ ทั้งตัว Gold Spot แล้วก็ราคาทองคำไทยเอง ราคา Gold Spot หลังจากที่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 2,222 ดอลลาร์ หลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้พยายามขึ้นไปยืนเหนือ 2,180 แต่ก็ยืนไม่ได้ก็ปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับขณะนี้ก็พยายามแกว่งตัวอยู่แถว 2,160 ถึง 2,170 ดอลลาร์นะครับ ต้องมาดูว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ผมพูดคุยกับทางคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิสจำกัดนะครับ มาดูมุมมองของทางคลาสสิกออสซิสกันว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง และเราวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี ไปพูดคุยกับทางคุณจรณเวทเลยครับ สวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ Gold Spot เคลื่อนไหวกรอบแคบนะครับ แต่ก็มาปิดตลาดในแดนบวกได้เองมองแนวโน้มต่อไปไงต่อครับ
สำหรับทองคำนะฮะหลังจากที่พีคนะฮะทำจุดสูงสุดใหม่นะไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับ
นะฮะ หลังจากที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ครับ
ในช่วงกลางปีนะฮะแล้วก็อาจจะลดดอกเบี้ยถึง3ครั้งในปีนี้นะฮะ
อือฮึ
นั่นคือจุดที่ Impact ทำให้ราคาทองคำไปทำไฮนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณบริเวณ 2,222-23 เหรียญแถวนั้น
ครับ อือฮึ
นะและหลังจากนั้นครับ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมานะครับตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งถึงเมื่อวานรวมถึงวันนี้ด้วยนะจะ
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ลดความร้อนแรงลงไปค่อนข้างเยอะนะนั่นหมายความว่า
อืม
ระยะนี้สัปดาห์นี้ถ้าไม่ได้มีอีเวนต์นะฮะที่ใหญ่ในระดับเฟดผมว่าทองคำเนี่ยก็อาจจะแกว่งไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะแต่สิ่งที่น่าสนใจหนึ่งประเด็นนะฮะก็คือว่า
อืม อืม
ในแง่ของตัวเลขเงินเฟ้อนะที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อช่วง2เดือนที่ผ่านมา
อืม ครับ
เดือนมกราคมกุมภาเฟดไม่ได้ให้ความสนใจเฟดยังคงยืนยันว่าจะยังคงปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืม อืม
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่จับใจความได้จากเฟดนะฮะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะที่
อือฮึ
เริ่มดีขึ้นเริ่มฟื้นตัว
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เฟดไม่ได้กลัวนะฮะเฟดยินดีที่จะอยากเห็นตัวเลขเศรษฐกิจฟื้นนะพร้อมๆกับความต้องการที่เฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ
อืม ถ้าเกิดเรามองในแง่ของเทคนิคอะนะครับ ขึ้นไปแตะ 2222 แล้วก็ลง test ลงมาประมาณสัก 2160 2170 เมื่อวานนี้พยายามขึ้นไป 2180 แต่ก็ยืนไม่ได้ มองมันจะไปยังไงต่อครับ
ผมว่ามัน คือรอบนี้ผมมองว่ามันน่าจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะฮะ
อืม
สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง นะฮะเพื่อไม่ให้มันย่ำแย่ไปมากกว่านี้นะฮะ
<chuckles> ครับ
ผมมองแนวรับสำคัญที่บริเวณ 2,158
อืม
2,155 เหรียญโซนนี้
อืมอืม
นะครับเพราะ ทำไมต้องมองจุดนี้ด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่ารอบก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไปทำไฮเนี่ยเขาต่อแตะแถวนี้เนี่ยมา
ครับ อืม
ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
นานหลายวันอืมอืมอืม
ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าจุดบริเวณตรงเนี้ย มีคนที่มีต้นทุน
อืมก็เป็น
ค่าเฉลี่ยของต้นทุน
Key Level ใช่ไหมครับ
แถวนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั่นหมายความว่า
อืม อืม
จุดตัดสินใจนะฮะ ที่คนบอกว่าเฮ้ยถ้ามาแตะฉันอาจจะเข้าซื้อเพิ่มหรือในกรณีถ้าหลุด
อืม
นะก็อาจจะมีคนคัดลอสมาจำนวนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
2,155 เหรียญจึงถือว่าเป็นแนวรับสำคัญและ เป็นแนวหนีที่สำคัญด้วย
<chuckles> ครับถ้ามันเอาไม่อยู่จะลงได้ถึงไหนครับในมุมมองของคลาสสิกออส
ถ้าดูจากความผันผวนณขณะนี้นะถ้ามองเป็นรายวันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
อืม
ความผันผวนของเขาอยู่ที่ประมาณสัก 20-25 เหรียญ
อืมก็ไม่ลึกนะครับ
ก็ไม่ลึกนะแต่ถ้ามองเป็นรายวีคเพิ่มระยะนิดนึง
อ่า
ถ้ามองเป็นรายวีคณขณะนี้นะฮะ
อือฮึ
ต่อวีคของทองคำ เดี๋ยวผมดูตัวเลขสักครู่นะฮะ
อือฮึ
ต่อวีคนะฮะเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ55เหรียญครับ
อืมก็ลงได้ลึก ประมาณสัก220 2,120ประมาณนั้น
ใช่ 2,100 ถึง 2,120 โซนนั้น
อือฮึแต่กราฟ
ถ้าเทียบ
week เองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ถึงกับเสียทรงถูกไหมครับก็ยังปิดเขียวได้แม้ว่าจะเป็น doji บางๆก็ตามถูกไหมครับ
ถูกต้องแต่ต้องบอกว่า
อะฮะ
ถ้าเราประกอบกับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นของเฟด
ครับ
แล้วเราเห็นภาพ doji แบบเนี้ย
อืม
แปลว่า doji แบบเนี้ยมันซึมซับเรื่องของเฟดไปเยอะพอสมควร
อา
แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่มีแรงผลักดันที่มันใหญ่กว่าเฟด
ครับ
การ Impact ที่จะไปทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก
อืมเป็นไปได้ยากนะอืม
ใช่แล้วยิ่งใน time frame weekly เนี่ยนะครับ
อืม
แนวรับเดียวกับ time frame daily เลยคือ 2,155 เหรียญ
อืม
นั่นหมายความว่าถ้ามันหลุด 2,155 เหรียญมันจะทำให้ทั้ง time frame daily time frame weekly มันจะพังลงมาด้วย
อ๋อครับอืมๆ ก็คือรอบนี้น่าจะเป็นการรอบย่อแล้วล่ะถูกไหมครับ
ผมถ้าย่อแปลว่ามันมีโอกาสขึ้น
อ๋อมีโอกาสขึ้น
สำหรับผมนะฮะถ้าหลุด
อา
2,155 เหรียญเนี่ยผมไม่ได้มองย่อ
ๆพักตัวเลย
ใช่
อะฮะพักตัวนี่มองลึกแค่ไหนครับ
เบื้องต้นอย่างที่เราคุยกันช่วงแรกนะมองแถวๆ
ครับครับ
2,100 ก่อนครับ
อะฮะถ้าหลุดลงไป
ถ้าหลุดลงไปนะฮะก็การวัดระยะเนี่ยก็ดูกันที่ ทีละ50เหรียญ
50เหรียญนะโอเค
ครับ
ครับสัปดาห์นี้ GDP PCE คาดว่าจะเอฟเฟกต์กับ ตลาดทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ
คือสัปดาห์นี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวเลข GDP ตัวเลข PCE แล้วนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างวันนี้ด้วยนะวันอังคารนะก็จะมีตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนซึ่ง
อืม อืม ครับ
คาดว่าน่าจะออกมาดี
ครับ
แน่นอนฮะดอลลาร์แข็งทองร่วง
ครับ อืมอืม
นะฮะ วันพฤหัสตัวเลข GDP นะฮะก็
อืม
คาดว่าน่าจะออกมาดี
ดีครับอือฮึ
ใช่เพราะนั้น
ก็กดอีกเหมือนกันกดทองเหมือนกันอีกไหม
ทองก็กดเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีตัวเลข Jobless Claim ด้วย
อืมอือฮึ
ก็
นี่คือความเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้ถูกไหมครับ
ใช่เฉพาะกรอบสัปดาห์นี้ก็คาดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะ
อือฮึ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมเนี่ยโดยส่วนใหญ่
อืม
น่าจะส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำครับ
ราคาทองคำอือฮึ สงครามความวุ่นวายรัสเซียยูเครนมองจะเอฟเฟกต์ไหมครับ
ถ้ามันจะเอฟเฟกนะฮะผมมองว่ามันคงเอฟเฟก
อืม เป็นอย่างเมื่อวานแล้ว
มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะพอดูจาก
อ๋อโอเค
การเคลื่อนไหวของดอลลาร์
อืม
ถ้าดอลลาร์บอกฉันไม่กลัวเรื่องพวกนี้นะฮะ
<chuckles> ครับ
ทองก็ขึ้นยาก
ครับถ้าฉันจะไปใช่ไหมดอลลาร์บอกถ้าฉันจะไปใครก็หยุดฉันไม่อยู่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกครับ
อือฮึอือฮึกลับมาทองไทยนิดหนึ่งครับ ก็ทรงๆมาวันสองวันแล้วนะครับ ทิศทางจะไปยังไงต่อครับ
ครับ สำหรับทองไทยเองเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ย
อืม
การอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยก็ช่วยพยุงราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยให้อยู่ในระดับต้องบอกว่าใช้คำว่าระดับสูง
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ผมมองว่าก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะฮะก็คือ
อืม
บาทอ่อนค่าในขณะที่ gold spot เนี่ยนะฮะมีแนวโน้มอาจจะปรับตัวลดลง
อืม ดีด อืมก็คือลงยากอะว่าทองไทยถูกไหมครับ
ใช่ลงยากแต่
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส
ครับ
นะครับเพราะ ผมมองว่า ความแรงนะความแรงของประเด็นเฟดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
อืม
มันส่งผลต่อทองคำค่อนข้างแรง
อืมครับ
นั่นหมายความว่าผมกำลังจะบอกว่านั่นหมายความว่า หลังจากนี้ไปมันมีความเป็นไปได้ว่าปัจจัยลบที่จะส่งผลต่อราคาทองคำ มันอาจจะกดทองคำแรงกว่าบาทที่มันอ่อนก็ได้
อ๋อมันจะสวนทางกับรอบที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่ทองขึ้นแต่บาทแข็งน้อย
ใช่
ถูกไหมครับอืม
ซึ่ งเน็ตแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาทองคำในบ้านเราอ่ะ
พักตัวลงแรง
มันอาจจะพักตัวอาจจะไม่แรงเท่ากับ gold spot นะฮะแต่ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมาได้ครับ
อา ก็คือสัดส่วนของ Gold Spot ลงกับตัวเงินบาทอ่อนค่านี่ก็คือสัดส่วน Gold Spot ยังชนะบาทอ่อนค่าใช่ไหมครับ
ณขณะนี้เท่าที่ผมดูนะฮะการ
อะฮะ ครับ
Impact ต่อดอลลาร์
อือฮึอย่างงี้ทองไทยรับเท่าไรดีครับ
ผมใช้เป็นแนวหนีได้ไหมฮะ
ได้ <laughs> แนวหนีแนวหนีแนว ยังไม่ซื้อใช่ไหมยังไม่ซื้อใช่ไหม
ยังครับ
ยังเนาะโอเคหนีเท่าไหร่ดีครับ
ใช่ แนวหนีก็ ค่อนข้างที่จะใกล้นิดหนึ่ง 37,250 บาทครับ
ครับ อืม อ่ะถ้าแนวรับแนวรับรับแถวไหน
นะฮะ แนวรับซึ่งก็ยังไม่อยากให้รับ
อ๋อยังไม่อยากให้รับนะอือฮึ
นะฮะ แต่มีเป้าระยะในกรณีที่ถ้าหลุด 37,250 นะก็จะมีเป้าทางด้านล่างเนี่ยแถว
ครับ
36,850 ครับ
36,000
6,850
นี่คือแนวหนีแนวหนึ่งหรือว่าแนวรับนะครับ
ไม่รับครับแต่
หนึ่งให้
ให้มองว่าเป็นเป้าหน่อยนะ
อ่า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 
ว่า ถ้าสมมุติว่าหลุดแนวหนีของเรามันมีโอกาสเป็นงั้นแล้วสุดท้ายแล้วนะฮะเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าโซนราคาตรงนั้นน่ะพฤติกรรมของราคา
อ่า อืม
ณตอนนั้นน่ะมันเอาอยู่หรือเปล่า
เป็นยังไง อืม
เพราะว่าแนวรับอ่ะมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยลงไปแต่วันเดียวแล้วเราจะเข้าไปซื้อเลย
อืม
แบบเนี้ยมันก็ ค่อนข้างยากนิดนึงว่าอ๋อแนวรับเนี้ยมันจะเอาอยู่หรือไม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูพฤติกรรมว่าพอลงไปแตะเสร็จปุ๊บมีอาการการเลี้ยงตัวสักระยะหนึ่งวันสองวัน
อืม อืม
แล้วมีจังหวะของการดีดขึ้นมาแบบเนี้ยเราถึงมองว่าอ๋อแนวรับ ค่อยเข้าซื้อได้
อืม อืมคือให้มันสร้างฐานก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึอือฮึโอ้แต่ถ้าเกิดลงแรงนี่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะเดือนที่ผ่านมานี่โอ้โฮบวกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีดเดี๋ยว new high เดี๋ยว new high ทองไทยนี่แบบสุด strong เลยนะครับ
ผมว่าคนไทย มีประสบการณ์
<chuckles> ครับ
กับเมษา
เออเมษาวิปโยคอืม
ผมว่าเราน่าจะรับมือกันได้ใช่
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่เค ยเจออยู่ มีโอกาสเป็นไปได้เหรอครับคุณจตุรเวช
ใช่ ผมไม่ได้มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่แต่กำลังจะบอกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นผมเชื่อว่า คนไทยน่าจะรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะฮะ
อือฮึอือฮึอือฮึโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยดูไปทีละช่วงๆแล้วกันเนาะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันส่งผลเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองคำยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสสิริสจำกัดที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับคุณจรณเวทบอกแล้วครับแนวแถว 2,155 ถึง 58 ดอลลาร์ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับถ้ายืนไม่อยู่แนวโน้มทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาใน time frame ทั้ง time frame เล็กๆอย่าง 1 ชั่วโมงรวมถึง time frame day time frame week อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับราคามีโอกาสพักตัวลงไปแรงเลยทีเดียวเช่นเดียวกับราคาทองคำไทยครับหลังจากที่ทรงตัวสูงมานานนะครับเพราะว่าเงินบาทอ่อนค่าได้หนุนเอาไว้แต่หลังจากนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหากสัดส่วนของ ราคา gold spot ที่ปรับลดลงไปมากกว่าสัดส่วนของเงินบาทที่อ่อนค่าก็ทำให้ทองไทยลงแรงได้นะครับก็ต้องไปรอดูกันทีหนึ่งแถว 37,250 ซึ่งใช้เป็นแนวหนีนะครับแล้วก็ 36,850 ต้องมาดูว่าราคาจะลงไปถึงตรงนั้นได้ในระยะไหนนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ